ให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่ายเพียงปลายนิ้ว ฝากถอนกู้ครบจบในแอปเดียว CRTC Mobile สมาชิกท่านไหนที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลดแอปได้แล้วณวันนี้ สมาชิกต้องทำการขอเชื่อมต่อข้อมูลกับธนาคารก่อนใช้บริการ โดยยื่นคำร้องและหลักฐานให้กับสหกรณ์ด้วยตนเอง หรือผ่านกรรมการหรือผู้ประสานงานประจำหน่วย กดเข้าแอป CRTC Mobile จากนั้นกดรหัสพิน หก หลัก รหัสพินที่สมาชิกตั้งขึ้นเอง กรณีลืมรหัสพิน ให้กดปุ่มลืมรหัสพินเพื่อดำเนินการตั้งรหัสใหม่ ไม่ควรบอกรหัสพินให้กับบุคคลอื่น เพื่อป้องกันอันตรายจากการนำไปใช้โดยมิชอบได้ เลือกเมนูฝากเงินเข้าบัญชีสหกรณ์ กดปุ่มทำการผูกบัญชี สมาชิกที่ส่งเอกสารคำขอเชื่อมต่อข้อมูลกับธนาคารให้กับสหกรณ์เรียบร้อยแล้ว ต้องทำการผูกบัญชีผ่านแอปอีกครั้ง เพื่อให้การเชื่อมบัญชีสมบูรณ์ กดปุ่มสมัครผูกบัญชีปุ่มสีฟ้า สมาชิกสามารถเลือกผูกบัญชีได้อยู่ สอง กรณี ผ่านกรุงไทยเน็กหรือบัตร เอ ที เอ็ม กรณีผูกบัญชีด้วยบัตร เอ ที เอ็ม โปรดเตรียมบัตร เอ ที เอ็ม และบัตรประชาชนสำหรับกรอกข้อมูลในระบบธนาคาร ผูกบัญชีผ่านบัตร เอ ที เอ็ม ให้สมาชิกกดปุ่ม Agree หลังจากนั้นกดปุ่ม Accept กรอกข้อมูลบัตร เอ ที เอ็ม และข้อมูลส่วนตัว กดปุ่ม Get Top กรอกรหัส โอ ที พี โดยระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ผ่านข้อความ เอส เอ็ม เอส หลังจากนั้นให้สมาชิกกดปุ่ม Next ตรวจสอบข้อมูลแล้วกดปุ่ม Confirm กดปุ่ม Close หน้าจอแสดงการเชื่อมสำเร็จ กรณีผูกบัญชีผ่านกรุงไทย เน็ก ใส่รหัสพิน หก หลักสำหรับแอปกรุงไทย เน็ก ไม่ควรบอกรหัสพินให้กับบุคคลอื่น เพื่อป้องกันอันตรายจากการนำไปใช้โดยมิชอบได้ หน้าจอแสดงยืนยันตัวตนสำเร็จ ให้สมาชิกกดปุ่มดำเนินการต่อบน ซี จี พี ให้สมาชิกกดปุ่ม Accept ตรวจสอบบัญชี หลังจากนั้นกดปุ่ม Next กรอกรหัส โอ ที พี โดยระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ผ่านข้อความ เอส เอ็ม เอส ตรวจสอบบัญชี หลังจากนั้นกดปุ่ม Confirm หน้าจอแสดงการเชื่อมข้อมูลสำเร็จ ให้สมาชิกกดปุ่ม Close หน้าจอจะแสดงการสมัครสำเร็จให้สมาชิกกลับไปยังแอปสหกรณ์ CRTC Mobile วิธีฝากเงินเข้าบัญชีสหกรณ์ ให้สมาชิกเลือกเมนูฝากเงินเข้าบัญชีสหกรณ์ จากนั้นเลือกบัญชีสหกรณ์ที่ท่านต้องการฝากเงินเข้าบัญชี ระบุจำนวนเงินที่ต้องการฝาก กดปุ่มยืนยันข้อมูล ระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ให้สมาชิกทางข้อความ เอส เอ็ม เอส หลังจากนั้นให้สมาชิกกรอกรหัส โอ ที พี กดปุ่มยืนยันการทำรายการ หน้าจอจะแสดง ดำเนินการฝากสำเร็จ หลังจากนั้น สมาชิกสามารถตรวจสอบยอดเงินเข้าบัญชีในเมนูทำธุรกรรม ค่าธรรมเนียมสำหรับการฝากครั้งละ สิบห้า บาท ช่วง คิว แอนด์ เอ ถามตอบปัญหาการใช้แอปสหกรณ์ หนึ่ง ทำไมกดตามขั้นตอนแต่ไม่ได้รับรหัส โอ ที พี ตอบ เบื้องต้นให้สมาชิกตรวจสอบเบอร์โทรกับสหกรณ์ว่าตรงกันหรือไม่ สอง ทำไมระหว่างทำการผูกบัญชี ปุ่มตัวหนังสือซ้อนกันไม่สามารถกดไปปุ่มต่อไปได้ ตอบ ให้สมาชิกตั้งค่าขนาดข้อความบนมือถือของท่าน ให้เป็นขนาดเล็กก่อน แล้วเริ่มทำรายการใหม่อีกครั้ง สาม ทำไมผูกบัญชีเรียบร้อยแล้ว แต่ระบบขึ้นว่าไม่สำเร็จ ตอบ ให้สมาชิกกดยกเลิกการผูกบัญชี แล้วทำรายการผูกบัญชีใหม่อีกครั้ง
สอบถามเพิ่มเติมโทร
ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า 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 หรือ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ ห้า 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 หรือ เฟซบุ๊ก แฟนเพจสหกรณ์